โอเคนะครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนั่งอยู่ที่ร้านนะครับนั่งอยู่ที่ร้านเนาะ ตอนนี้ก็ว่างจากลูกค้านะครับว่างจากลูกค้าเดี๋ยวจะมา แนะนำโปรอินเทอร์เน็ตสัก3โปรนะครับโปรที่จะมาแนะนำวันนี้ก็เป็นโปรอินเทอร์เน็ตของค่ายซิม dtac นะครับซิม dtac ระบบแบบเติมเงินเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้กดสมัครให้ดูเนาะแต่ว่าจะบอกวิธีสมัครไปนะครับโปรที่จะมาแนะนำก็เป็นโปรที่ได้มาจาก ทางค่าย dtac นะครับโดยตรงเนาะเป็นโปรสำหรับ ซิมใหม่นะครับจะมาแนะนำนะครับ3โปรด้วยกันนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับนาน30วันต่ออายุอัตโนมัติให้นาน6รอบนะครับพร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายแบบไม่อั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว3โปรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับมาดูกันนะครับโปรแรกนะ สำหรับซิม dtac ระบบแบบเติมเงินสามารถกดสมัครได้ภายใน7วันนับจากวันที่เปิดเบอร์นะครับ แล้วก็โปรแรกนะครับเล่นเน็ตไม่อั้นบวกกับโทรทุกเครือข่ายนะครับ เน็ตความเร็ว 2 Mbps นะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดนาน30วันต่ออายุอัตโนมัติให้รวม6รอบด้วยกันนะครับ สำหรับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับโทรสูงสุดครั้งละ15นาทีนะครับส่วนเกินนาทีละ 0.99 สตางค์เนาะ โปรนี้ก็ราคาอยู่ที่200บาทเนาะ200บาทรวมภาษีเรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานได้นาน30วันเนาะ วิธีสมัครครับกดดอกจัน104ดอกจัน450ดอกจัน5712969สี่เหลี่ยมโทรออกรอรับข้อความยืนยันนะครับ โอเคเนาะต่อไป โปรที่2ครับเล่นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับความเร็ว 4 Mbps ต่อระบบอัตโนมัตินะครับระบบต่ออัตโนมัติให้6เดือนด้วยกันนะครับ6รอบนะครับ พร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับสูงสุดครั้งละ15นาที ส่วนเกินนาทีละ 0.99 สตางค์นะครับโปรนี้ราคา250บาทรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้นาน30วัน สมัครกดดอกจัน104ดอกจัน451ดอกจัน5712969สี่เหลี่ยมทำการโทรออกนะครับ โอเคอีกหนึ่งโปรนะครับที่จะแนะนำนะครับเล่นเน็ตไม่อั้นบอกกับ พร้อมกับโทรทุกเครือข่ายเนาะ โปรนี้นะครับ เล่นเน็ตที่ความเร็ว นะครับ10 เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียวนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดต่ออายุอัตโนมัติได้6เดือนนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายสูงสุดครั้งละ15นาที ส่วนเกินนาทีละ 0.99 สตางค์นะครับโปรนี้ราคาอยู่ที่350บาทนะ350 บาทใช้นาน30วันนะครับ ดอกจัน104ดอกจัน452ดอกจัน5712969สี่เหลี่ยมทำการโทรออกนะครับ สำหรับ3โปรนะครับ สำหรับ3โปรที่แนะนำไปนะครับจริงๆแล้วนะครับโปรนี้ก็ที่ผมมาทำคลิปนะครับเป็นโปรของช่วง เมษายน 2564 เนาะแต่ว่า ถ้าเกิด ถ้าใครสงสัยว่าถ้าพ้นจากนี้ไปนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ายังสมัครได้ไหมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับเพราะว่าถ้า ทางค่ายนะครับทางค่าย dtac ต่อโปรนะครับเดี๋ยวก็จะ พิมพ์นะครับเขียนคำอธิบายไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับใครคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับพร้อมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ